บอดี้การ์ดเหม็นหน้าผมยังไงก็ไม่รู้ คุณกลับโรงแรมคุณไป แล้วคุณต้องโกนหนวด ผมบอกเรียกเจ้าของมาว่าจะหาเรื่องมันจนได้นะ เคยมีครั้งหนึ่งเราก็ไปที่คลับชื่อดังมากทางโรงแรมเป็นคนจัดให้เราก็สไตล์เราก็คือหมอกางเกงยีนเราก็ต้องเป็นขาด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 หมดไปถึงหน้าคลับเนี่ยบอดี้การ์ดเหม็นหน้าผมยังไงก็ไม่รู้เขาไม่ให้ผมเข้าผมถามว่าเป็นเพราะอะไร มันบอกว่าหนวดมันสีเขียวผมบอกว่าเหี้ยอะไรมึงก็บอกว่าหนวดสีเขียวเข้าไม่ได้คุณกลับโรงแรมคุณไปแล้วคุณต้องโกนหนวดแล้วก็เปลี่ยนเสื้อ hoodie แล้วใส่กางเกงที่ไม่ขาดมาดามโทรเข้าไปหาเจ้าของโรงแรมเลยผู้จัดการโรงแรมโทรมาหาเจ้าของคลับเดินออกมาหาหมอสุนิล ทำสไตล์คนไทยเลยสวัสดีครับพาพวกผมเข้าผมเข้าไปถึงข้างในผมก็โชว์เลยนี่คือสไตล์ผมผมเปิดแชมเปญขวด5 ลิตรผมไม่ได้ดูราคาเลยวันนั้นผมบอกเรียกเจ้าของมาขอเชิญการ์ดคนเมื่อกี้เข้ามาดูหน่อยมันเข้ามาผมบอกว่ามึงเห็นแล้วยังว่ากูเปิดขวด5 ลิตรเห็นแล้วโต๊ะอื่นเปิดอะไรคราวนี้ทำไงจะขอโทษไหมมันก็บอก I'm sorry แล้วมันก็เดินหนีไปผมก็ยังคาใจนะว่าจะหาเรื่องมันจนได้นะก็เป็นประสบการณ์คือเมืองนอกเนี่ยยังไงต้องผูกใส่แจ็คเก็ตต้องใส่แจ็คเก็ตมันถึงจะให้เข้าแต่งตัวรองเท้าก็ต้องผ้าใบก็ไม่ได้โอ้ยเรื่องมากประเทศไทยเที่ยวมันที่สุดเยี่ยม